รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตื่นนอนแล้วเช้านี้กินอะไรเนี่ย ปาท่องโก๋เหรอไม่เอาดีกว่าน้ำเต้าหู้ไม่เอาดีกว่ากินนี่ดีกว่าโจ๊กหมูเด้งหมูเด้งทุกคนรู้จักหรือเปล่าหมูเด้งกำลังดังทั่วโลกตอนนี้เลยครับหมูเด้งเป็นฮิปโปแคระแล้วเราจะกินหมูเด้งได้หรือเปล่า หรือไม่กินดีนะไปหาคำตอบกันได้ใน Watt's up วิทย์ไปเรื่อยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Watt's up วิทย์ไปเรื่อยเล่าเรื่องวิทย์ให้สนุกกับครูเจลตัวกลมครับ หิวจังเลยครับทุกคนตอนนี้อยากกินโจ๊กครับเอาเป็นโจ๊กอะไรดีอะโจ๊กหมูเด้งแล้วกัน เฮ้ยหมูเด้ง หมูเด้ง ตอนนี้มีคำว่าหมูเด้งลอยเข้ามาในหัวครับแต่ภาพที่เราเห็นตอนนี้ครับหมูเด้งที่เรารู้จักครับกับไม่ใช่หมูตัวเป็นๆครับแต่กลายเป็นฮิปโปโปเตมัสแคระนั่นเองครับนาทีนี้ครับคงไม่มีใครไม่รู้จักน้องหมูเด้งแน่นอนนะครับเขาเรียกว่าเป็นพระเอกครับของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเองครับแน่นอนครับว่าฮิปโปโปเตมัสแคระเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่เคยได้ยินใช่ไหมเราอาจจะเคยได้ยินแค่ฮิปโปโปเตมัสธรรมดานะครับเพิ่งเคยจะมาได้ยินฮิปโปโปเตมัสแคระเนี่ยจากน้องหมูเด้งนั่นเองวันนี้ครับเราจะพาทุกคนครับไปทำความรู้จักกับหมูเด้งให้มากขึ้นครับว่าหมูเด้งครับมาจากไหนครับแล้วหมูเด้งเนี่ยนะครับเป็นใครกันแน่นะครับฮิปโปโปเตมัสแคระครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับค้นพบว่ามันเพิ่งแยกสายพันธุ์ครับจากฮิปโปโปตัวโตเนี่ยนะครับเมื่อ 1-2 ล้านปีก่อนแค่นั้นเองโดยที่ฮิปโปโปเตมัสแคระเนี่ยนะครับจะมีถิ่นอาศัยครับอยู่ทางทวีปแอฟริกาตะวันตกแถบประเทศไนจีเรียนั่นเองครับโดยเมื่อปี 2015 ครับเขาสำรวจและเขาคาดว่านะจะมีฮิปโปแคระเนี่ยนะครับอยู่เหลืออยู่ประมาณ 2,500 ตัวนั่นเองครับในธรรมชาติส่วนมากเนี่ยนะครับที่เคยพบเนี่ยนะครับแถวๆไนจีเรียเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วนะปัจจุบันเนี่ยนะครับจะเหลือน้องฮิปโปแคระเนี่ยกระจายอยู่ในป่าครับของประเทศไลบีเรียไอวอรี่โคสต์นะครับกินีแล้วก็เซียร่าลีโอนนั่นเองครับโดยที่ฮิปโปแคระเนี่ยนะครับมันเป็นสัตว์ที่แบบ มันมีความน่าค้นหานะมันเป็นสัตว์ที่ลึกลับนะเพราะอะไรครับฮิปโปแคระเนี่ยนะครับอาศัยอยู่ในป่าทึบออกหากินในเวลากลางคืนครับทุกคนดังนั้นความรู้ต่างๆเนี่ยนะครับในการศึกษาฮิปโปแคระเนี่ยก็เลยมีน้อยมากคำถามคือแล้วเราจะศึกษาฮิปโปแคระได้ยังไงอ่ะ แน่นอนครับง่ายที่สุดครับเวลาที่เราอยากศึกษาฮิปโปแคระปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับความรู้เนี่ยนะครับได้มาจากการตั้งกล้องดักถ่ายภาพครับ คือเนื่องจากน้องเนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้อยู่เป็นฝูงใหญ่เหมือนฮิปโปตัวโตฮิปโปแคระเนี่ยนะครับจะอยู่แบบโดดเดี่ยวครับไม่อยู่เป็นคู่นะครับก็อยู่ตัวเดียวพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นฮิปโป introvert นะครับไม่ชอบสุงสิงกับใครนั่นเองนะทีนี้เนี่ยการที่มันอยู่คนเดียวเนี่ยยิ่งทำให้เราเนี่ยหาข้อมูลของน้องเนี่ยได้น้อยมากนอกจากการตั้งกล้องหรือไม่ก็ต้องดูจากรอยเท้านะครับรวมถึงศึกษาจากอุจจาระของน้องนั่นเองนะครับโดยที่ด้วยความที่น้องมีน้อยแล้วการศึกษาเนี่ยเป็นไปยากนักวิทยาศาสตร์ก็เลยใช้การคาดการณ์จำนวนประชากรนะครับการกระจายตัวหรือว่าถิ่นที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับด้วยการใช้แบบจำลองทางคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับเขาบอกว่างี้ปัจจุบันครับฮิปโปแคระครับถ้าเราเลี้ยงในสวนสัตว์เนี่ยนะครับจะมีอายุเนี่ยนะครับมากเนี่ยถึง55ปีแต่แน่นอนครับ ถ้าเป็นฮิปโปแคระที่อยู่ในธรรมชาติครับอายุของน้องก็จะไม่ถึง55ปีปัจจุบันครับต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณหมูเด้งนะเพราะอะไรครับทุกคนเนี่ยให้ความสนใจกับน้องเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับรู้หรือเปล่าว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับน้องเนี่ยแทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับเหลือน้อยมากแล้วนะครับแล้วสาเหตุหลักๆครับที่น้องสูญพันธุ์เนี่ยนะครับไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับแต่เกิดจากการลุกรานของมนุษย์เรานี่เองครับเข้าไปในป่าครับเพื่อทำไร่โกโก้เพื่อทำป่ายางพาราครับรวมถึงการขุดแร่เถื่อนนั่นเองแถวแถวแอฟริกานะครับทำให้การลุกล้ำพื้นที่เหล่านี้แหละทำให้น้องฮิปโปแคระเนี่ยนะครับเหลือน้อยลงไปทุกทีครับแต่โชคดีครับที่ปัจจุบันครับเราสามารถที่จะเพาะฮิปโปแคระขึ้นมานะครับในสวนสัตว์ได้เยอะเลยครับแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าน้องอยู่ในสวนสัตว์ใช่ไหมครับสิ่งที่ดีและยั่งยืนที่สุดก็คือการที่เราจะพาน้องครับกลับคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองครับเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับวันนี้ใครจะกินฮิปโปแคระได้ลงคอใครจะกินโจ๊กหมูเด้งได้ลงคอใช่ไหมครับกินได้ไหมกินได้นะครับแต่คนละหมูเด้งกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถามว่าถ้าเราไม่กินโจ๊กหมูเด้งแล้วน้องหมูเด้งกินอะไร รู้หรือเปล่าว่าฮิปโปแคระหรือหมูเด้งเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่กินพืชครับทุกคนน้องนี่นะครับจะออกหากินเวลากลางคืนครับบางทีนี่นะครับน้องก็จะหลบอยู่ในโพรงครับแล้วค่อยๆออกหากินกลางคืนคือเห็นคนไม่ได้เลยนะครับน้องชอบกินอะไรบ้างแครอทครับ น้องชอบกินอ้อยครับ น้องน่ารักมากเหมือนกระต่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเรารู้จักกับหมูเด้งแล้วเราก็อย่าไปกินเขาเลยนะครับแล้วมีคนที่แอฟริกาใต้เนี่ยนะครับกินหมูเด้งหรือกินฮิปโปแคระด้วยทุกคน นี่คือเหตุผลหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้น้องเนี่ยนะครับมีจำนวนเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆทีนี้วันนี้ครับไม่อยากกินแล้วโจ๊กหมูเด้งกินอย่างอื่นดีกว่าถามว่าเราเนี่ยกินข้าวกันไปเนี่ยเรากินไปเพื่ออะไรครับ เรากินเพื่อให้พลังงานจริงไหมแล้วถ้าเราไม่กินโจ๊กหมูเด้งเรากินอะไรดีอ่ะ ข้าวผัดไหม ผัดกะเพราไหมหมูกระทะหลายคนอยากกินหลายอย่างวันนี้ครับเราจะพาทุกคนครับไปรู้จักการกินต่อกันเป็นทอดๆครับว่าถ้าเรากินต่อไปเนี่ยนอกจากพลังงานที่ได้รับแล้วเนี่ยเราได้รับอะไรบ้างไปดูกันเลยครับว่าห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารเนี่ยมันเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ห่วงโซ่อาหารครับคืออะไรครับห่วงโซ่อาหารคือการกินต่อกันเป็นทอดๆครับแน่นอนครับทุกวันนี้ก่อนที่เราจะออกจากบ้านครับเราต้องกินข้าวใช่ไหมครับเพื่อให้พลังงานใช่ไหมครับเหมือนกันเลยครับแมลงครับก็ต้องออกหาอาหารครับนกที่ตื่นเช้าเคยได้ยินไหมครับก็ต้องออกหาอาหารครับนกที่ตื่นเช้าคือนกที่เป็นไงครับคือนกที่ตาปรือนะครับโทษทีล้อเล่นนกที่ตื่นเช้าก็คือนกที่หาอาหารได้ก่อนนั่นเองครับทีนี้ห่วงโซ่อาหารถ้าเราพูดง่ายๆครับโดยปกติเนี่ยนะครับเขาจะเขียนแทนด้วยลูกศร1อันครับโดยที่หัวลูกศรเนี่ยนะครับจะชี้ไปที่คนกินครับ พูดง่ายๆครับหัวลูกศรจะชี้ไปที่คนกินครับส่วนหางลูกศรเนี่ยนะครับจะอยู่ในบริเวณสิ่งที่ถูกกินนั่นเองเช่น เริ่มต้นกันเลยครับลองมาช่วยพี่เจลเขียนห่วงโซ่อาหารสักอันหนึ่งครับเริ่มจากผักกาดครับ เราเริ่มจากผักกาดกันเลยครับแน่นอนครับใครกินผักกาดครับ หนอนกินผักกาดถูกไหมครับถ้าหนอนกินผักกาดครับหัวลูกศรจะชี้ไปที่หนอนนั่นเองครับ ใครกินใครหัวลูกศรชี้ไปที่นั่นเลยนะครับหนอนกินผักกาดหัวลูกศรจะชี้ไปที่หนอน ใครกินหนอนครับไปเลย ไก่กินหนอนครับ ถ้าไก่กินหนอนหัวลูกศรก็ชี้ไปที่ไก่นั่นเองไปต่อใครกินไก่ครับ อ้าวหมากินไก่ได้ครับถ้าหมากินไก่เนี่ยหัวลูกศรก็ชี้ไปที่หมานั่นเองครับไปต่อเลยครับพวกเราใครกินหมาครับ คนกินหมาแล้วครับโหดมากคนกินหมาครับโอเคได้ไม่ผิดถูกไหมครับถ้าเราเขียนห่วงโซ่อาหารแบบนี้ครับแน่นอนครับสังเกตครับจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารคืออะไรครับคำตอบคือพืชครับทำไมต้องเป็นพืชครับเพราะพืชถือเป็นผู้ผลิตครับ พืชถือเป็นผู้ผลิตในห่วงโซ่อาหารครับโปรดิวเซอร์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับทำไมพืชถึงเป็นผู้ผลิตเพราะพืชสามารถสร้างอาหารเองได้ครับ ทุกคนจำไว้เลยนะครับจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารคือผู้ผลิตครับที่พืชเป็นผู้ผลิตนะครับเพราะพืชสร้างอาหารเองได้พี่เจลถามนิดนึงดิพืชสร้างอาหารที่ไหนครับ ที่ไหนนะ ที่ไหนนะ หลายคนตอบว่าที่ใบแต่คำตอบคือพืชสามารถสร้างอาหารที่ไหนก็ได้นะครับแต่ต้องมีสีเขียวครับ ทันไหมครับพืชนี่นะครับสามารถสร้างอาหารได้ทุกจุดเลยนะแต่ขออย่างเดียวคือต้องมีสีเขียวรากถ้ามีสีเขียวก็สามารถสร้างอาหารได้ครับเพราะสีเขียวครับจะมีส่วนประกอบของคลอโรฟิลล์นั่นเองนะครับถามว่าคลอโรฟิลล์ครับมีส่วนสำคัญยังไงในการสร้างอาหารของพืชไปกันเลยครับถ้าเราเริ่มจากการสร้างอาหารของพืชครับพืชจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับ มารวมกับน้ำครับนี่คือการสร้างอาหารของพืชนะครับพืชจะเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับมารวมกับน้ำครับแน่นอนครับเวลาเราปรุงอาหารอยู่บ้านครับสมมติวันนี้เรามีหม้อหนึ่งใบครับเราใส่ลงไปเลยครับใส่เนื้อหมูลงไป ใส่ผักลงไปคนๆกินได้เลยไหมครับไม่ได้นะครับต้องเปิดแก๊สด้วยแสดงว่าการปรุงอาหารต้องใช้ความร้อนครับเหมือนกับพืชครับพืชจะปรุงอาหารได้นี่นะครับพืชต้องใช้ความร้อนและความร้อนที่พืชใช้เนี่ยนะครับเป็นความร้อนที่มาจากดวงอาทิตย์ครับทุกคน คำถามคือแล้วพืชจะสามารถโทรสั่งดวงอาทิตย์ได้ไหมฮัลโหลขอดวงอาทิตย์หนึ่งถังไม่ได้ดิพืชไม่สามารถโทรศัพท์ไปที่เบอร์อะไรครับเบอร์ดวงอาทิตย์ได้จริงไหมเราไม่สามารถขอดวงอาทิตย์แบบนั้นได้พืชก็จะใช้คลอโรฟิลล์ครับ พืชเนี่ยนะครับก็จะใช้คลอโรฟิลล์ครับในการตรึงแสงอาทิตย์มาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองครับแน่นอนครับเราเริ่มต้นด้วยการเอาน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมมารวมกันนะครับจากนั้นผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือ น้ำตาลกลูโคสครับ C6H12O6 ครับแล้วก็มีแก๊สออกซิเจนเกิดขึ้นครับทุกคนสังเกตนะครับถ้าสมมุติเรามองตรงนี้ดีๆเนี่ยจะเห็นว่ากระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยนะครับพืชนี่นะครับเอาคาร์บอนไดออกไซด์ครับมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารครับแล้วผลผลิตที่ได้ก็คือแก๊สออกซิเจนนั่นเองครับจะเห็นว่าการสร้างอาหารของพืชเนี่ยนะครับถือว่ามีความสำคัญกับมนุษย์ไหมมีความสำคัญกับเรานะครับไม่ใช่แค่เรานะสิ่งมีชีวิตอื่นก็มีความสำคัญครับเพราะในสิ่งมีชีวิตอื่นๆอย่างเราเนี่ยเราต้องใช้แก๊สออกซิเจนในกระบวนการหายใจนั่นเองครับแน่นอนครับถ้าวันนี้เราหายใจเข้าไปครับเราเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมครับพอหายใจออกครับเรามีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมากระบวนการตัวนี้แหละครับมันคือการหมุนเวียนแก๊สนั่นเองเมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับพืชก็จะเอาคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ครับไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้วเปลี่ยนเป็นแก๊สออกซิเจนเกิดขึ้นเป็นระบบหมุนเวียนนั่นเองทีนี้รู้หรือเปล่าครับว่าต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยสำคัญกับเรามากเพราะต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาคาร์บอนไดออกไซด์นี่นะครับไปกรองหรือเอาคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้เนี่ยได้ถึง 1.7 ตันคาร์บอนเลยนะทุกคน ถือว่าเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำลายต้นไม้ครับ เก็บต้นไม้ไว้ก่อนครับทุกคน โอเคนะ กลับมาทวนกันอีกรอบหนึ่ง พืชถือเป็นผู้ผลิตครับ เพราะพืชสามารถสร้างอาหารเองได้ ถูกไหมครับ แน่นอนครับ พืชใช้กระบวนการสังเคราะห์แสงครับ ในการสร้างอาหารครับ อันต่อมาต่อพี่เจลนิดนึงเลย เมื่อกี้เราเพิ่งบอก ผักกาดครับ แล้วก็หนอนครับ หนอนกินผักกาด พี่เจลถามนิดนึงได้ไหมหนอนเนี่ยจะถือว่าเป็นผู้ผลิตหรือผู้บริโภคครับ หนอนต้องเป็นผู้บริโภค consumer แล้วครับ โดยที่หนอนเนี่ยนะครับจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 นั่นเองครับ จะเห็นว่าหนอนเนี่ยนะครับเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 ใช่ไหมเราสามารถบอกได้เลยครับ ว่าหนอนเนี่ยจัดเป็นผู้บริโภคพืชนั่นเองทันไหมเพราะหนอนเนี่ยนะครับเป็นผู้บริโภคลำดับที่1ครับหนอนก็เลยเป็นผู้บริโภคพืชครับ ในขณะที่ไก่กินหนอนครับ ไก่ก็จะเป็นผู้บริโภคสัตว์นั่นเองครับทันไหมครับ และถ้าเราเขียนห่วงโซ่อาหารนะครับ ออกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ปลายสุดของมันนี่นะครับ จะเป็นผู้ย่อยอินทรีย์สารนั่นเองครับ ผู้ย่อยอินทรีย์สารมีความสำคัญนะครับ เพราะจะทำการย่อยทั้งหมดนี่นะครับ ให้เป็นแร่ธาตุกลับลงสู่ดิน เกิดเป็นระบบการหมุนเวียนนั่นเองครับทำให้โลกของเราเนี่ยนะครับ ครบวงจรมากยิ่งขึ้น ถามว่าถ้าไม่มีผู้ย่อยเกิดอะไรขึ้น เกิดแน่นอนครับ จะมีซากพืชซากสัตว์เนี่ยนะครับ เหลืออยู่บนโลกเราเนี่ยเยอะครับ แร่ธาตุต่างๆ ที่จะไปสู่พืชเนี่ยนะครับ ก็น้อยลงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับ ถ้าเรามองแผนภาพนี้ เริ่มต้นต้องเป็นผู้ผลิตครับ พืชคือผู้ผลิตนะครับ ถัดไปก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่1ครับ ถัดไปก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่2ครับ แน่นอนครับพี่เจลถามนิดนึงครับ ในการกินต่อกันเป็นทอดๆแบบนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราได้รับแน่ๆคืออะไรนั่นเองครับ พลังงานครับ ถูกไหมครับ พลังงานมันจะเกิดการถ่ายทอดไป โดยสิ่งหนึ่งที่เราควรรู้ครับว่าเวลาที่เรากินต่อกันไปเป็นทอดๆเนี่ยนะครับ พลังงานครับ พลังงานจะถ่ายทอดไปแค่ 10% ครับ อย่างที่บอกนะครับ พลังงานที่เราได้จากการกินอาหารนี่ก็คือพลังงานความร้อน ถูกไหมครับ มันต้องมีการเอาไปใช้ครับ ดังนั้นพลังงานจะเหลือถ่ายทอดต่อไปนี่นะครับ ให้เพื่อนต่อไปเนี่ยแค่ 10% ตัวอย่างเช่น ดูรูปนี้เลยครับ ผักกาดครับ มีพลังงานสมมุตินะพี่เจลให้เป็น 10,000 แคลอรี่ครับ ไปเลย หนอนครับกินผักกาดครับหนอนจะได้รับพลังงานเพียงแค่ 10% หมายความว่าหนอนจะได้รับพลังงานเหลือเพียงแค่ 1,000 แคลอรี่นั่นเองครับ ทันไหมในขณะที่ไก่นะกินหนอนอีกทีหนึ่งจริงไหมครับ ไก่จะรับพลังงานเหลือเพียงแค่ 100 แคลอรี่นั่นเองครับ หมากินไก่ต่อครับหมาจะเหลือพลังงานเพียงแค่เท่าไหร่ครับ10แคลอรี่ครับถูกไหมครับและสุดท้ายคนกินหมาครับคนจะเหลือพลังงานเพียงแค่1แคลอรี่จะเห็นว่าอะไรครับยิ่งเรากินต่อกันไปไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับพลังงานที่เราได้รับเนี่ยมันจะลดลงดังนั้นวันนี้ครับถ้าให้เราต้องเลือกกินครับคิดว่าเราควรจะกินผู้ผลิตหรือผู้บริโภคดีคำตอบคือผู้ผลิตนะครับยิ่งเรากินผักเยอะเท่าไหร่นะครับกินผู้ผลิตเยอะเท่าไหร่นี่นะครับเราก็จะได้รับพลังงานเนี่ยเต็มที่เลยแต่ถ้าเรากินเป็นผู้บริโภคนะครับหรือกินต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับพลังงานจะลดลงไปเรื่อยแล้วเหลือเพียงแค่ 10% นั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัดภาพไปที่ห้องครัวที่บ้านเราเลยครับนั่งเป็นโต๊ะกลมครับมีเรานั่งอยู่ครับปึ้งมีแม่นั่งอยู่ครับมีพ่อนั่งอยู่ครับมีน้องนั่งอยู่ครับวันนี้เมนูของบ้านเราเนี่ยดีมากเลยนะครับเป็นกุ้ง lobster Canadian lobster เผาครับแล้วก็จิ้มกับปลาร้าบองครับ <laughs> ใช้วัตถุดิบได้สิ้นเปลืองมากนะครับสมมุติวันนี้เรามีกุ้ง Canadian lobster เรามีใครบ้างนะครับวันนี้ที่นั่งอยู่กับเราในวันนี้โต๊ะกลมเลยครับมีพ่อครับ มีแม่ครับ มีใครนะครับมีน้องครับ แล้วก็มีเราครับมาเลยครับวันนี้กุ้ง lobster มาเสิร์ฟแล้วครับ3ตัวครับแล้วก็มีผักจัดจานด้านข้างเลยครับแม่ก็ทำหน้าที่เป็นอะไรครับเป็นผู้จัดแจงครับแม่หยิบกุ้งตัวแรกให้พ่อครับ แม่หยิบกุ้งตัวที่2ให้น้องครับ แม่หยิบกุ้งตัวที่3ให้ตัวเองครับแล้วแม่หยิบมะเขือเทศให้เราครับจากเหตุการณ์นี้ทางบ้านช่วยคิดได้ไหมครับแม่รักใครมากที่สุดครับ ถูกต้องครับแม่รักเรามากที่สุดเพราะแม่ตักมะเขือเทศให้เรากิน บางคนน้ำตาไหลแล้วนะครับทำไมอะคะเพราะมะเขือเทศเป็นพืช ใช่ไหมครับแม่ตักผักให้หนูกินเนี่ยพืชคือผู้ผลิตถูกไหมครับแน่นอนว่าผู้ผลิตเนี่ยพลังงานมันเป็นไงครับเยอะ แม่ไม่อยากให้เรากินแบบว่ากุ้งเพราะว่ากุ้งเนี่ยพลังงานมันน้อยไงเราคือเด็กกำลังโตแม่ก็เลยตักผักให้เราครับบางคนไม่เชื่อบางคนไม่เชื่อว่าแม่รักเรานอกจากนี้สิ่งที่เราต้องรู้อีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะยิ่งเรากินต่อกันไปเป็นทอดๆครับนอกจากพลังงานครับจะถูกส่งต่อไปแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งครับที่มันส่งต่อไปเรื่อยๆก็คือ สารพิษครับ สารพิษจะส่งต่อไปเรื่อยครับทุกคนถ้าเรานึกง่ายๆสมมุตินะผักกาดมีสารพิษ1เม็ด หนอนกินผักกาดกี่หัวครับ ทั้งไร่ครับหนอนกินผักกาดทั้งไร่ครับแสดงว่าหนอนก็จะได้รับสารพิษเป็นไงเยอะมากครับโอ้โห ไก่กินหนอนกี่ตัวหลายตัว หนึ่งตัวก็มีสารพิษสะสมอยู่ประมาณหนึ่งแล้วอันนี้กินหลายตัวเนี่ยแปลว่าสารพิษเยอะขึ้น หมากินไก่เป็นไงครับทั้งฟาร์มครับ โอ้โหน่ากลัวมากนะครับและสุดท้ายคนกินหมาเป็นไงครับทั้งหมู่บ้านครับ หมู่บ้านนี้น่ากลัวมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองดีๆจะเห็นว่าอะไรสารพิษเริ่มต้นน้อยใช่ไหมยิ่งเรากินต่อกันไปเป็นทอดๆครับสารพิษจะเป็นไงครับเยอะขึ้นดังนั้นวันนี้ครับอ่ะถ้าพี่เจลให้เราเลือกเลยนะว่าถ้าต้องกินนะครับระหว่างผู้ผลิต กับผู้บริโภคควรจะกินอะไรครับผู้ผลิตครับจริงป่ะสารพิษน้อยพลังงานเยอะจริงไหมเพราะฉะนั้นในวันนี้ทุกคนรู้แล้วครับว่าเราเนี่ยกินต่อกันไปเป็นทอดๆจะได้อะไรกันบ้างอ้าวลองมาดูรูปนี้กันนิดนึงครับนี่เลย รูปที่เห็นตอนนี้ครับไม่ใช่ห่วงโซ่อาหารแล้วครับน้อง แต่มันคือห่วงโซ่อาหารที่มีความซับซ้อน จะเห็นว่ามันมีหลายสายมากขึ้นเลยครับเริ่มต้นข้างล่างสุดครับก็เริ่มจากผู้ผลิตครับโปรดิวเซอร์ ถัดไปครับจะเป็นผู้บริโภคพืชครับหรือผู้บริโภคลำดับที่1นั่นเองครับ ถัดไปครับจะเป็นผู้บริโภคสัตว์ครับ นะและต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับต่อไปซึ่งผู้บริโภคบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แค่กินพืชอย่างเดียวนะครับมันอาจจะกินทั้งพืชและสัตว์ก็ได้เราจะเรียกว่าเป็นผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์นั่นเองครับสุดท้ายครับมาเลยครับเหยี่ยวครับก็คือตัวที่คอยกินซากพืชซากสัตว์นั่นเองครับ และสุดท้ายเมื่อตายไปครับก็จะมีผู้ย่อยอินทรีย์สารนั่นเองนะครับทำการย่อยนะครับซากเมื่อกี้แหละนะครับให้กลับไปเป็นแร่ธาตุสู่ต้นไม้ต่อไปเกิดเป็นระบบหมุนเวียนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนดูแล้วลองดูรูปนี้อีกรอบนึงพลังงานครับสรุปนิดนึงรูปนี้เลยครับผู้ผลิตมีพลังงาน 10,000 ความร้อนสูญเสียไปครับเอาไปใช้งานครับถ่ายทอด 10% เหลือ 1,000 ครับ จาก 1,000 ถ่ายทอดไป 10% เหลือ 100 ครับแล้วก็เหลือ 10 นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานจะลดลงไปเรื่อยๆนั่นเองครับอ้าวลองมาดูโจทย์กันนิดนึงดีกว่าครับเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ โดยปกติครับสัดส่วนของปริมาณสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติเป็นอย่างไร ลองมาดูกันเลยนะโดยปกติสัดส่วนของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติเป็นอย่างไรครับข้อ A ครับผู้ผลิตจะมีมากกว่าผู้บริโภค ข้อ B ครับผู้ผลิตมีปริมาณน้อยกว่าผู้บริโภคข้อ C ครับผู้ผลิตมีปริมาณเท่ากับผู้บริโภคหรือข้อ D ไม่แน่นอนครับขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งมีชีวิตให้เวลาทางบ้านคิดนิดหนึ่งครับ ตอบอะไรนะครับ พิมพ์คำตอบเข้ามาได้เลยครับตอบอะไรนะครับ ใช่แล้วข้อนี้คำตอบคือข้อ A ครับโดยปกติครับสัดส่วนของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศครับผู้ผลิตจะมีมากกว่าผู้บริโภคยังจำได้ไหมผู้ผลิตก็คือพืชใช้สีเขียวในการจับแสงอาทิตย์มาสังเคราะห์แสงนั่นเองเกิดเป็นกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเองเอาละครับมีน้องทางบ้านส่งคำถามมาครับพี่เจลครับเห็ดเป็นพืชหรือเปล่าครับคำตอบคือ เห็ดไม่ได้เป็นพืชนะครับทุกคน เห็ดไม่ได้เป็นพืชนะครับสาเหตุที่เห็ดเนี่ยไม่ได้เป็นพืชง่ายๆเลยครับก็คือเห็ดไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ครับ และเห็ดเนี่ยนะครับถ้าเรามองดีๆเนี่ยนะครับเห็ดเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในอาณาจักรเดียวกันกับพืชนะเห็ดเนี่ยนะครับอยู่ในอาณาจักรที่เรียกว่าฟังใจนั่นเองครับ แน่นอนครับวันก่อนเห็ดโทรศัพท์มาหาพี่เจลครับพี่เจลครับ ร้องไห้เลยร้องไห้เลยเห็ดร้องไห้บอกว่าโดนเพื่อนที่เป็นพืชไล่ออกมาจากกลุ่มบอกว่าเห็ดไม่เป็นพืชเห็ดร้องไห้เลยครับพี่ก็เลยบอกเห็ดว่าใจเย็นเห็ดไม่ต้องเสียใจไปเธอไม่ใช่พืชทีนี้ร้องไห้หนักกว่าเดิมครับนึกว่าจะมาปลอบใจเห็ดไม่ได้เป็นพืชนะครับเห็ดเป็นอาณาจักรฟังใจครับเป็นแบคทีเรียครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเห็ดตัวนี้จะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะครับไปต่อข้อต่อไปกันเลยโจทย์ถามว่าข้อนี้ข้อความยาวนิดนึง ช่วยพี่เจลเติมคำนิดนึงครับน้องข้อนี้ไปนะเขาถามว่าแบบนี้ครับในระบบนิเวศทั่วๆไปประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิต3กลุ่มก็คือจุดๆๆมีหน้าที่สังเคราะห์อาหารซึ่งเป็นอินทรีย์สารครับอนินทรีย์สารโดยใช้วัตถุดิบที่ไร้ชีวิตกับพลังงาน 2. ต้องการพลังงานและสารอาหารที่ได้จากการย่อย อินทรีย์สารจากสิ่งมีชีวิต 3. ครับเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนสารอินทรีย์จากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว หรือจากของเสียของสิ่งมีชีวิตให้เป็นสารอนินทรีย์ทั้งนี้ 1 2 3 คืออะไรครับใจเย็นครับเริ่มต้น สังเคราะห์อาหารมาเลยถ้าสังเคราะห์อาหารสร้างอาหารทุกคนรู้อยู่แล้วต้องเป็นผู้ผลิตแน่นอนแสดงว่าเบอร์หนึ่งต้องเป็นผู้ผลิตครับ เบอร์หนึ่งเนี่ยต้องเป็นผู้ผลิตครับ ผู้ผลิตมีหน้าที่สังเคราะห์อาหารครับซึ่งเป็นอนินทรีย์สารครับโดยใช้วัตถุดิบที่ไร้ชีวิตกับพลังงาน ไปต่ออันที่2ครับเขาบอกว่าใครต้องการพลังงานและสารอาหารครับที่ได้จากการย่อยอินทรีย์สารจากสิ่งมีชีวิต เอาละครับและ3ครับไปต่อนะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนสารอินทรีย์จากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วหรือซากของเสียให้เป็นสารอนินทรีย์ข้อนี้คำตอบคือข้อ D dog ครับ ผู้บริโภคต้องการพลังงานครับและสารอาหารครับในขณะที่ผู้ย่อยสลายครับเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนสารอินทรีย์จากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วนะครับให้เป็นสารอนินทรีย์นั่นเองเรียบร้อยไปดูต่อข้อต่อไปครับข้อนี้ดีมากเขาบอกว่างี้ ถ้าปราศจากผู้ย่อยสลายแล้วครับ ไม่มีผู้ย่อยสลายครับบนพื้นโลกน่าจะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเอาละครับไม่มีผู้ย่อยสลายครับโลกของเราขาดผู้ย่อยสลายไปครับจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูกันดีกว่าครับข้อ A ครับปกติเลยจ้าเพราะธรรมชาติย่อมรักษาสมดุลของมันเองได้จริงเหรอหรือข้อ B ครับพืชเริ่มตายครับเนื่องจากขาดธาตุที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต หรือข้อ C ครับซากพืชซากสัตว์ครับรวมทั้งอินทรีย์สารเต็มไปหมดข้อนี้คำตอบคือข้ออะไรครับไม่มีผู้ย่อยไม่มีผู้ย่อยไม่มีคนย่อยแปลว่าอะไรถ้าเราไม่มีคนย่อยซากพืชซากสัตว์ต้องเป็นไงครับเยอะครับ ถูกไหมครับข้อ3ถูกต้องครับและถ้าไม่มีคนย่อยครับมันก็ไม่มีแร่ธาตุที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของพืชเพราะฉะนั้นข้อ B ก็ถูกต้องครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อ D dog นั่นเองครับอาจจะเป็นได้ทั้งข้อ B และ C นั่นเองเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ โลกของเราเนี่ยนะครับจะน่าอยู่ได้เนี่ยนะครับถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปเนี่ยถือว่ามันไม่เกิดสมดุลนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสำคัญในระบบนิเวศถูกไหมครับอ้าวลองมาดูข้อ4กันนิดหนึ่งครับช่วยกันคิดครับเขาบอกว่างี้คำว่าผู้ผลิต หมายถึงสิ่งใดต่อไปนี้เพราะเหตุใดครับ A ครับผู้ผลิตคือพืชสีเขียวเท่านั้นเพราะสังเคราะห์แสงได้ ข้อ B ครับผู้ผลิตคือมนุษย์ ผู้สร้างหรือดัดแปลงสารอาหารใช่หรือเปล่าไปต่อข้อ C ครับสัตว์ที่มีชีวิตทุกชนิดเป็นผู้ผลิตเพราะสามารถปรุงแต่งสารอาหารได้ หรือข้อ D ครับผู้ผลิตคือพืชทุกชนิดสามารถสร้างอาหารได้เองจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองคำตอบคือข้อ อะไรครับข้อ A ครับผู้ผลิตคือพืชสีเขียวครับที่สังเคราะห์แสงได้นั่นเองเพราะเราต้องใช้สีเขียวนะในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอย่างที่บอกครับถ้าเราไม่มีพืชตายไหมครับตายครับทุกคนสรุปกันนิดนึงดีกว่าวันนี้เนี่ยนะครับจากน้องหมูเด้งครับไม่มีใครที่ต้องการกินน้องหมูเด้งแล้วเพราะว่าน้องน่ารักเกินไปนะครับหมูเด้งครับเป็นสัตว์ที่อยู่ในทวีปแอฟริกาตะวันตกครับปัจจุบันเหลือน้อยมากนะครับอยากให้ทุกคนครับให้ความสำคัญกับน้องหมูเด้งเยอะๆนะครับพยายามอนุรักษ์ครับพยายามรักษาครับหลายคนไปดูในสวนสัตว์ใช่ไหมก็เก็บภาพความทรงจำไว้นะครับอีกไม่นานครับ อีกไม่นานครับน้องเนี่ยนะครับอาจจะเพิ่มประชากรเยอะขึ้นหรืออาจจะหายไปจากโลกนี้ก็ได้อยู่ที่พวกเราครับจะช่วยกันหรือเปล่าอย่าไปกินน้องเลยครับไปกินอย่างอื่นดีกว่าครับเพราะการกินต่อกันไปเป็นทอดๆเราจะได้รับพลังงานทวนนิดหนึ่งพลังงานถ่ายทอดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 10% แต่สารพิษจะเป็นไงครับสะสมเยอะขึ้นจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารเริ่มจากผู้ผลิตถัดมาก็คือผู้บริโภคและปลายสุดก็คือใครนั่นเองครับผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารนั่นเองครับทวนกันรอบสุดท้ายครับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชเริ่มจาก 1 ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ครับบวกกับใครนะน้ำครับได้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือน้ำตาลกลูโคส C6H12O6 นั่นเองครับแล้วก็ได้แก๊สออกซิเจนออกมาด้วยครับดังนั้นจะเห็นว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงสำคัญไหมครับสำคัญนะไม่ได้แค่ได้อาหารนะครับยังได้แก๊สออกซิเจนที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ด้วยครับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ หลายคนเดินไปกระชากต้นไม้เลยครับอย่าทำร้ายน้องครับเก็บน้องไว้ครับเพราะในอนาคตครับเราอาจจะไม่มีแก๊สออกซิเจนไว้หายใจแล้วก็ได้รักโลกเยอะๆครับทุกคนวันนี้ครับพี่เจลครับในรายการ Watt's up วิทย์ไปเรื่อยครับต้องลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ